หนึ่งในโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายที่สุดแห่งโลกฟุตบอล เกิดขึ้นในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลยูโรเปียนคัพเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ณ สนามกีฬาเฮเซล กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม สนามกีฬาแห่งชาติที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าสิบห้า ปีของเบลเยียมในขณะนั้น ซึ่งเป็นการพบปะกันระหว่างแชมป์เก่าอย่างทีมหงส์แดง Liverpool จากเกาะอังกฤษ กับทีมม้าลายยูเวนตุสจากประเทศอิตาลี โดยมีผู้คนกว่า หกหมื่น คนเดินทางมาเข้าร่วมชมเกมการแข่งขันนัดนี้ แฟนบอล Liverpool ถูกจัดให้อยู่ติดกันบนอัฒจันทร์กับผู้ชมอีกฝั่ง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับแฟนบอลชาวเบลเยียม และผู้ชมที่ไม่ได้เชียร์ทีมใดเป็นพิเศษ แต่กลับมีแฟนบอลยูเวนตุสจำนวนมาก ซื้อตั๋วเข้ามาปะปนรวมอยู่ในฝั่งนี้ด้วย โดยมีเพียงรั้วเหล็กที่ถูกตั้งขึ้นมาชั่วคราวกั้นกลางเขตแดนสองฝั่งอยู่ นำไปสู่ความเดือดดาลจากการปะทะคารมกัน